What do you want?
กินนะจ๊ะ
มันบอกว่าได้อ่ะ
อยากให้เราตายไงอยากให้เราตาย
วิมาปิด
มาจริงเหรอ ที่มาจริง
โอ้ พี่แจงเตรียมกล้องเลยพี่ ใครโอ๊ย quest นะคะเราจะต้องใช้ smudge stick นะคะ EMF แล้วก็ต้องมีคนในทีมเนี่ยโดนผีหลอก
ครับผม
ผีชื่อเฮเลนนะคะ
เฮเลนไหนอะ
เฮเลนบาว รักพี่ไหม
50,000 ดาวซินโดรมอะ
ดาวซินโดรมเลยไง
ใช่
ดาวซินโดรมเลยไง
เราต้องไปเปิดไฟก่อนนะครับ
ไฟอยู่ชั้นใต้ดินค่ะ
ได้แต่พี่ไปเปิดประตูยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ห้องนี้มีตู่
ห้องอะไรครับ เฮ้ยกระดาษวีจา
ไอ้ไหนเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โยนอะไรดีวะโยนทิ้งก่อนแล้วกัน
เปิดไฟ
เอา
เปิด
ก่อนปะ
ตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้มีตู้ให้ซ่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเวลามันปิดไฟจะได้รู้
เปิดไฟให้ เอาเลยพี่เอาเลย ทุกคนคะเราเจอวีจาค่ะ
Where are you? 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 กดอะไรวะกด V หรือ B นะ
B B B พี่
B
B
Where are you? Where are you? มันไม่กระดิกเลยวะ
หนูตาหนูตาหนู
ลองดิ
จดก่อน
อาจจะชอบผู้หญิง
Where are you?
อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยมันเลื่อนว่ะมันช อบหญิง
M
M M M
อะไร M
M อะไรอะ
M
A
M A
มานี่หรือเปล่า
S
M A S
T
มา
E Master Bedroom Master Bedroom
Master bedroom ชั้นบนครับห้องนอนใหญ่
โอเคนึกว่าจะพิมพ์ว่ามานี่สิจ้า
มานี่สิ
พี่บอกกูยังตอบไม่เสร็จเลยเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วยระหว่างตอบเอาไปด้วย
เอากลับบ้านไปด้วย
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เฮ้ยมันยังตอบอยู่เลยแจ้งกูดิ
ฮะ
ไหน
มันยังตอบอยู่เลย <laughs> ตอนหยิบมามันยังตอบอยู่เลย
<laughs> เดินตามมาตอบเลยเหรอ
ไป
Master Bedroom อยู่ข้างบนใช่ไหม
เออมันก็ ใช่ใช่ข้างบนข้างบนที่จำได้
Master bedroom กับทุกคน อยากเจอผีโหด
ห้องไหนวะ อ๋อห้องนี้
ไหนอะ
ใช่ไหม
ห้องนอนใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
เนี่ย ใช่ปะ
ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ย
อุ้ยมันเปิดประตูเปิดห้องน้ำเปิดห้องน้ำพี่
ใช่ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูว่าใช่เลย
ไปครับวางของ
Where am I
เอาผีงงเลย
มา
ผีงงต้องตอบไงนี่
สองพี่สองห้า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 พี่แจงห้าห้า
อู้ มาถึงห้าเหรอ
อุ้ยอุ้ย
งั้นมันน่าใกล้จะฮันแล้วมั้ง
ไปเอาของไปเอาของเลย
ใช่แหละ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูสติเลยลืม
ไม่น่าลดเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าลดเยอะเราเดาได้เลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ
เออเสียงอะไรวะวูวู
เสียงอะไรอะมันเป็นอึงอะ
ว้าย
ไปก่อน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 
เสียงเหมือนยาน UFO ลงจอดเมื่อกี้
นี่เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
จริงๆได้ยินเหมือนกัน
ไม่รู้
Where are you? Where are you? Where are you? เอ๊ะ where
Where are you?
หรือไปเอากล้องมาหรือไปเอากล้องมา
ทุกคนทิ้งฉัน
Show us.
ไปด้วย
A few moments later
มาแล้วครับ
เราสามารถจุกยาวๆได้เลยพี่ รอมันเดินแล้วก็จุกลงห้องใต้ดินอะ
Where are you? Where are you? Where are you? ทำไมมันไม่ nothing เลยวะ
What do you want?
ไอ้หอย
Talk to me.
เอ้ยอย่าเข้าไปดิกลัว
Talk to อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันปิดประตูห้องน้ำไว้พี่
Where are you? Where am I?
ปาง เอาสมุดไปในห้องน้ำอันหนึ่งดิ
ทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ
<laughs>
พี่ดิ
ไปปางไป
เตียงพี่เต็ม
พี่ไปดิ หนูก็มือเต็มแล้ว
พี่เชื่อใจปาง
โถเอ้ย เรื่องแค่นี้เองโถใครเขากลัวกันบ้าบอ
โอเค
What's your name? How old are you? How old are you?
Where are you?
อุ้ย
มันไม่อยากคุยด้วยแล้ว
อุ้ย
เท่าไหร่อ่ะ Where are you?
ห้าแหละ มันห้าอยู่แล้วแหละ ไม่พี่ไม่นอนติ่งหรอวะ
ให้หนูคุยปะล่ะ
อ่ะ
อ่ะงั้นพี่ถือกล้องนะ
ลองดูซิ โอเค
Hello Helen Where are you มันตอบแล้วพี่มันบอกว่าฟ้า
กูตอบแล้วเว้ย
เหลือถ่ายรูปว่ะไปหน้าห้องไหมไปหน้าห้องไหม
What do you want?
กินนะจ๊ะ
มันบอกว่าได้อ่ะ
อยากให้เราตายไงอยากให้เราตาย
วิมาปิด
มาจริงเหรอ ที่มาจริง
โอ้ พี่แจงเตรียมกล้องเลยพี่ ใครเอ้ย
หูเต็มหน้าเลยมันเปิดแล้วโผล่เข้ามาเต็มหน้าเลยอ่ะ
โอ้โห นี่กดปิดค้างกดปิดค้างไม่อยู่ เชี่ย
โอ้จะไหว
จะวายพี่เมื่อกี้จริงเอาจริง
เมื่อกี้ฉันดึงประตูแล้วก็กดค้าง
หนูก็ดึง ตอนนี้ดึงอยู่
พี่กดพี่เอาออกแล้ว เฮ้ยมันใกล้ว่ะ
ดุว่ะ
ดุมากดุมาก
ดุเลยอ่ะ
ขอบคุณ50ดาวครับ
มันจริงไงมันห่วงที่ไงเราเข้า
โอ้โอ้
ที่มันก็แบบ
โอ้
เดี๋ยวดิ
โอ้
รอมันรอแป๊บ
ไปแล้วไปแล้ว
หูเมื่อกี้เต็มหน้าพี่เลยเมื่อกี้เห็นปะมันเข้ามาในตู้อ่ะ
แล้วพี่ถ่ายบ้านแล้วพี่ถ่ายบ้าน
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
เป็นคุณ
รูปร่างหน้าตาเป็นไง
มันได้อาจารย์อุจาพี่ไม่ได้รูปผี
ยาย ใช่ใช่มาหน้าห้องมาหน้าห้องเลย มาหน้าห้องมาหน้าห้องรอมันออกมารอมันออกมา
โอ้
ปางไม่ต้องคุยละ
เอางั้นเหรอ
ปางเอากล้องไว้อะ ถือกล้อง
ได้
แล้วลงไปหยิบกล้องอีกเราจะลุมถ่ายรูปมันเราจะลุมจนกว่าจะได้
โอเคพี่โอเค
พี่ไม้เอา smudge stick มาโยนนะ
ใช่ โยนแล้วมาสมาติกอะ
โยนเลย
โยนเลยพี่จุดเลยโยนเลย Come here
พี่ไม้เอาอีกอันหนึ่ง เอาไปโยนในห้องน้ำเอาไปห้องน้ำ
สองอันเลยเหรอ
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเปิดรัวๆว่ะ กล้องไอ้ปางนี่ถ่ายผีติดปะเนี่ย
ไม่ติดเมื่อกี้แจ้งถ่ายติดวีจา
ถ่ายติดอูจา
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ผีเปื้อนเนี่ยฉันเห็นรูปกล้องไอ้ปางเป็นแบบกระโปรง คุณป้า
ใช่แจงเห็นเป็นคุณป้าเหมือนกันตอนเห็นน่ะ
งั้นก็ต้องเป็นคุณป้าผีเปื่อยไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว
แม่ชี
แม่ชีก็คือแบบนี้ นั่นอันนั้นมันแม่ชี
ฆ่ามันสักทีเถอะ
<laughs> พี่เราไม่ได้เอาไอ้นั่นมายั่วยุอ่ะ
อะไรมันยั่ว เราไม่ใช่คนชอบยั่ว
มันไม่ออกหรอกถ้าเราไม่ยั่วยุ
เราต้องยั่วนะจริงๆ
อุ้ยกดผิด
เฮ้ยมายัง ไอ้ขำจนยั่วยุยั่ว
มันจะยั่ว อุ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้ปิดเนี่ยอู้อู้
ใครปิดเมื่อกี้ใครปิดพูดมาสารภาพ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันจะยั่วโดยการ
ยั่วยุเลยพี่ยั่วยุเลย
ผีปิด นี่
Come on Come on
เฮ้ยปิดแบบตะบุพิบอ่ะ เดี๋ยวหลอดขาด
กระพริบกระพริบกระพริบ
เดี๋ยวเล่นแบบนี้เดี๋ยวหลอดขาด
มันคือผู้หญิงมันคือผู้หญิง
ที่บ้านไม่เคยสอนนะ
ใช่มันคือผู้หญิงครับ
Hello Hello
Goodbye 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 Goodbye
How old are you นี่พี่
How
เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้ว
เอา
ใครเปิดวีจาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไง พี่จะคุยแต่เมื่อกี้ไอ้ปางถามปุ๊บแม่งออกเลย
เฮ้ยหนูไม่ได้พูดเลยนะพี่
ก็เมื่อกี้ปางพูด how old are you ดิแม่งไปเลยอ่ะ
แต่หนูไม่ได้กด B นะ
มันอายุ6 ขวบว่ะป้าอายุ6 6 6 ขวบ
เอากำ
6 ขวบหรือ6 6ไม่รู้
66หรือเปล่ามันแช่6นาน
เฮ้ยถ้า6 6 6นี่คือซาตานนะ
เฮ้ยจริงอะเอาไง
เฮ้ย สารซาตาน
ไม่กล้าเข้าใกล้นะ
เฮ้ยรัวๆอ่ะเป็นเพราะสมาสติกแล้วบอกว่า
แอะแอะ เฮ้ย
Who your mother
เดี๋ยว พูดไปได้เมื่อกี้
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปปังถ่ายรูป
อู้
ไหนอะ
ไหนอะ ออกมายัง
นั่นไงนั่นไง
โอ้โหโอ้โหใกล้ โอ้โหจุกไหนจุกไหน
พี่แจงหลังหูหลังหูอุ้ย
ไม่รู้
อุ้ย
มีคนตาย
ไอ้ปลาไง <laughs>
ทำไมถึงทำกับฉัน
โอ้โหถ่ายติดผีเต็มเต็มอ่ะมันถ่ายติดผีเต็มเต็มเลยแต่มันไม่เห็นผีอ่ะ
ได้
ไม่ได้อีกเหรอวะ
ทำไมถึงทำกับปรางได้
เออ
เอ๊ะ ปางผิดอะไร
เฮ้ยมากลับเลยก็ได้ปะช่างมัน
ยั่วยุ
โหนี่ถ่ายติดผีสองสามรูปเลยนะคือไม่ได้
เอา
ใช่
เลยเหรอ
คือถือว่าถ่ายติดแล้วกัน เพราะว่าดูดิ ดูผีดิ คือชัดมากนะตอนถ่าย
เออ
เป็นอะไรกับปางวะ ไอ้ผี
ถือซะว่าเราถ่ายสำเร็จแล้วแล้วกันนะคะทุกคน
น้องปรางแตกหนึ่งนะครับผม
เพราะว่าน้องปางแตกแล้ว
ไปถ่ายศพปางแบบสวยๆเดี๋ยวนี้เลย
น้องปรางแตกแล้วแตกแบบสวยๆ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะเอ้า
เฮ้ยมันออกด้วยวะ ไม่มีใครอยู่ในบ้านแต่ออกคืออะไร
เอ้าจริงเหรอ
เอ้ามันออกล่าใคร
มันไปอยู่ตรงประตูปะล่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้ปะล่ะ
ไม่ฉันอยู่ในรถกันกับจุ๊บแจงสองคนแต่มันล่า อย่าบอกนะมึงล่าออกนอกบ้าน หืม ออกอะไฟแช็กจุดเลยนะ เผามึงเลยนะ
ไม่เห็นลงมาเลยพี่ มันล่าแต่มันไม่ลงอะ
มันล่าใคร
ไม่รู้ งงมั้ง
ผีงงแหละ ไปเหอะช่างแม่งให้มันล่าไป
เนี่ยมีเด็กบอกว่าไม่แปลกนะพี่ปางตายเพราะว่าผีรำคาญ
<laughs>
อะไรวะ หนูไม่ได้เป็นคนน่ารำคาญขนาดนั้นนะเว้ยพี่เอาจริงๆก็จริงๆก็คือสวยน่ารัก
คือผีเปิดตู้มาเลยอ่ะ
แต่ตัวนี้ดุ ดุอยู่